สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี Kawasaki Versys นะครับ 650 นะครับ มาซ่อมโช้คหน้านะครับ ก็ไปทำมาจากที่อื่นนะที่หนึ่งนะน้องบอกว่าน้ำมันอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ไม่ชัวร์ขี่แล้วรู้สึกไม่ค่อยนุ่มนะครับ ก็ พอดีโช้คมันรั่วนะก็ถือโอกาสซ่อมบำรุงในคราวเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน ครับนี่ก็เป็น โช้คหน้านะครับ ของ Versys นะฮะ น้ำมันอันนี้ไม่เดิมแล้วนะครับ ฟองแปลกๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันอะไรนะฮะ กลิ่นเหม็นมาก <laughs> กลิ่นเหม็นมากนะครับ ก็ ไม่น่าใช้น้ำมันโช้คนะครับ ก็ใครที่ใช้มานานแล้วนะฮะก็ ลองมา setting โช้คนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเราจะรู้ว่า โช้คของคุณเนี่ยมันดีได้กว่ามากกว่าที่เราใช้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดระบบวาล์วภายในกันนะครับ ตัวนี้นี่ทันสมัยมากนะ ข้างหนึ่งจะเป็น rebound นะครับอีกข้างหนึ่งเป็น compression เนี่ยข้างนี้ปรับ rebound ได้นะครับข้างที่ปรับได้เป็น rebound นะครับข้างนี้เป็น compression นะครับ เนี่ย ทำมาดูชิ้นส่วนภายในโช้คกันนะฮะ เคยซ่อมมาแล้วนะฮะก็ยับเยินนะครับมาดูซีลกันนะครับ เนี่ยเขาไม่มี อุปกรณ์สำหรับ ติดตั้งซีลนะเนี่ยตอกมาชัวร์นะครับ บินขนาดนี้นะครับ บินขนาดนี้นะไขควงปากแบน นะครับ ไขควงปากแบน ยับนะครับ ยับ ตอกมา2จุด เวลาเราตอกซีลนะเราต้องตอกเข้าไปเต็มหน้าสัมผัสนะพร้อมกันนะครับถ้าไม่มีตัว seal driver นี่ ทำไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนกับโช้คแบบหัวตั้งธรรมดานะครับ อุปกรณ์ทำโช้ค USD ต้องมันจะพิเศษกว่านะ เฉพาะทางนะมันไม่ใช่แบบว่า ค้อนตีๆเข้าไปนะครับ ถ้าคุณ ไม่อยากเจอร้านที่ ทำโช้คแล้วแบบเอาค้อนตีๆอย่างเงี้ย <laughs> ก็กรุณาเข้าร้านที่เขาทำโช้คเฉพาะทางนะครับ เพราะว่าร้านทั่วๆไปอ่ะเครื่องมือเขาก็นะมีประแจมีค้อนมีคีมมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดร้านทำโช้คเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์สำหรับทำโช้คโดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็ซีลพวกนี้ มันไม่ตรงรุ่นนะครับปีกมันจะบานๆออกมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าคาวา แวะมาเนี่ยถ้าเกิดจังหวะซีลผมหมดเนี่ยผมจะเน้นย้ำกับลูกค้าเลยว่าเข้าศูนย์นะไปซื้อซีลที่ศูนย์มาให้ผมนะครับ ซีลที่ศูนย์เนี่ยไม่ได้แพงนะครับประมาณพันกว่าบาทพันปลายๆนะครับได้ใช้ของแท้นะครับไม่รั่วนะครับตรงรุ่นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เสียดายเลยนะครับเสียดาย นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนครับเป็นขี้โคลนเลยนะครับน้ำมันสองข้างก็ไม่เหมือนกันนะผมว่าเขาลักไก่แน่เลย นะครับ ลักไก่แน่เลย ข้างหนึ่งไฮดรอลิกแน่ๆอีกข้างหนึ่งนี่อะไรก็ไม่รู้มีฟองๆด้วยนะครับ ก็งงๆเขาอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ไปทำที่ไหนมา ครับนี่ก็เป็นซีลแท้ของคาวานะครับ ชิ้นหนึ่ง300-400 บาทนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลังเลนี่ครับที่จะซื้อนะครับของมันดีมันตรงรุ่นนะครับลูกค้าบางคนซื้อมา เคยซื้อมาให้ผมนะซื้อซีลเทียบมา กลายเป็นว่าผิดรุ่นใส่กันไม่ได้นะครับ กลายเป็นว่าผมต้องคางานไว้ในเลนซ่อมนะครับผมเอาออกก็ออกไม่ได้ลูกค้าคนอื่นจะมาทำก็มาทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อซีลเทียบนะครับพอดีคนขายเขาอาจจะ ไม่แม่นสเปคนะหยิบมาผิดหยิบมาอะไรเงี้ยนะซีลเทียบจริงๆมันก็มีหลากหลายแหละนะเทียบได้ทุกรุ่นนะครับ แต่คราวนี้ว่ามันถ้ามันหยิบมาผิดนะมันจะวุ่นวาย ถ้าพามาดูน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับใสเหลืองนวลเลยนะครับเนี่ยเทียบกับน้ำมันเก่าเขาเนี่ยน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะค่อนข้างแน่ใจนะครับ ก็ คุณภาพสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเลือก service โช้คทั้งทีนะก็ใช้เป็นน้ำมันโช้คนะครับคุณชอบยี่ห้ออะไรหรือว่าเป็น FC ค่ายไหนก็ลองเลือกเอานะครับแต่ถ้า เป็นไปได้ให้ผมแนะนำนะก็ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Ohlins ก็ดีนะครับ ราคาสูงกว่าค่ายอื่นนะครับ แต่มันได้ความ ได้ performance นะครับได้ความมั่นใจนะครับขับขี่นี่บอกเลยคนละเรื่องนะครับไปครับเซ็ตน้ำมันกันครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับของ Kawasaki Versys 650 นะครับข้างขวาจะเป็น Rebound ข้างซ้ายจะเป็น Compression นะครับ ตัวนี้นี่ปรับค่า preload ได้ด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถที่จะเซตให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักของผู้ขับขี่ได้นะครับ ก็ต้องอาศัย ความรู้ความชำนาญนะอันนี้ก็เป็นโน้ตฮาวที่ผมได้มาจาก Ohlins นะครับในการเข้าไป training นะครับ ขอบพระคุณนะครับ Ohlins เอเชียที่ให้โอกาสนะครับร้านเล็กๆอย่างผมได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็เป็น บล็อกหกเหลี่ยมเดือยโพนะครับอันนี้ของ Snap On นะครับขนาด 3/8 นะครับนานๆจะได้ใช้นะในมุมที่ไขยากๆแบบนี้นะรถที่ติด crash bar มาในมุมไขนี่แทบไม่มีเลยนะฮะมันจะติด crash bar นะแล้วก็ จำเป็นที่เราจะต้องเอามาใช้ ชุดนี้ก็ ราคาก็แซ่บอยู่นะ เห็นแถวแค่นี้7ตัวเนี่ยซื้อ คิงโทนี่ได้ทั้งกล่องเลยนะ
เป็นขับสอง
<laughs> ราคาแม่งแรงมาก
ดูว่า
แต่เหล็กมันดีจริงๆนะ สวยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่
ไม่มีทาง
ชอบเครื่องมือนะสายสะสมนะครับ สายแบบทำเองเนี่ยก็แนะนำซื้อมาใช้นะฮะ
ลองหลายมุมหลายเหลี่ยมมากนะครับบางทีมอง
ลึกๆลับๆก็เข้าได้นะ
ทำไม
มันสั้น
ถึงไม่ไปซ้ายทำไมพยายามลอง
เล็กสั้น เนี่ยฮะ
ดูนะ
ชนเลยนะครับ
เลื่อนตกไปหมดเลยครับไม่ได้เลย
ชน crash bar เลย ถ้าเป็นตัว
ก็ต้อง
1/2 นี้เข้าไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่เป็นไรฮะลองดูดีไม่ลงมาหมดถ้าลงมาหมดนี่เสียเวลามากเลยที่ห้วยห้องถึงแล้วนะครับเส้นทาง
ด้าน
ก็จะ
ซ้ายนะ
ไม่ได้ยากเท่าไหร่
มุมไขนิดเดียวเองนะครับ
แต่ก็ลำบากใช้ได้นะ มีร่องมีรูมีหินใหญ่หินลอยนะครับ ก็ไม่ง่าย
ก็ทำการไขด้วยมือนะครับไขด้วยมืออย่าพยายามใช้ power tool ยิงนะ เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมามันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ มันจะเสียไปเลยนะครับ เกี่ยวของ บูทล้อนะครับแต่ตัว หูโช้คหูกระบอกโช้คด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกลียวเสียเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนหูเลยนะครับ วุ่นวายเลยนะครับ น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ก็ทาน้ำยากันคายเสร็จแล้วก็ นำมา ติดตั้งด้วยมือนะครับ พวกนี้ งานพวกนี้นี่จะสังเกตได้เลย ผมจะไม่เร็วนะ ช้าเลยแหละ <laughs> เพราะว่าผมจะหมุนด้วยมือนะครับ เนี่ยหมุนเข้าไปได้สุดนะครับ ก็คือเกลียวเนี่ยมันสวยนะครับ มันจะไม่มีอาการติดขัดนะครับ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันผิดพลาดนะครับ หรือก่อนหน้านี้เจ้าของเก่าไม่ได้ไปรื้ออะไรมาผิดพลาดนะครับ เนี่ยมันจะหมุนได้ด้วยมือจนคล่องๆอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดด้วยประแจทอร์กอีกทีหนึ่ง
พันธมิตรนะครับพันธมิตรต่างๆอันนี้พี่อะไรนะ พี่สุชาติแรปเตอร์นะฮะบุรพาแรปเตอร์นะครับใช่ไหมฮะ ผู้การสุชาตินะครับมีอะไรก็ จะที่วัชชัยเจริญบุญนะฮะ บอสเอสนะครับอันนี้คลองแปดนะครับอันนี้ก็คือ ออสคลองแปดออสการเบาะนะฮะ มีอะไรเรื่องเบาะเรื่องอะไรเบาะนั่งดีแล้วเปลี่ยนเป็นเบาะนั่งไม่ดีก็ติดต่อพี่ออสได้ใช่ไหมฮะโอเค โอเคนี่เลยครับนี่นะฮะพี่ฟางต้องไปซื้อรถมาใส่ถูกต้องไหมโอเคเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะควรที่จะนำไปอย่างยิ่งนะครับโอเคครับคุณเองเจอกันที่ต่อไป นี่คือสำนักแต่งที่ พันธมิตรร่วมมือกันระหว่างแรกนั่งเข้ามาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันสำหรับแบรนด์ก็อย่ามาดราม่านะเพราะว่าพอน้ำมันดึงแล้วก็กันชนมันจะยกขึ้นมานิดหน่อยที่จักรพันธ์นะครับแล้วพี่หวานนะฮะจากปราจีนพูดง่ายๆเลยนี่คือทริปแรกสำหรับการ
ที่มาร่วมทริปเนี่ยเขา
ดีนะ
แค่มาปรับพื้นที่ปรับ
ใช่
ได้เลย
ใช่ครับ
แกก็ปรับไปที่เดียวแกก็
ไปแล้วไป ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ซ่อมโช้คหน้านะครับ Kawasaki Versys 650 นะครับ ตอนนี้รื้อค่อนข้างยากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องทำตามสเปคนะครับ ทุกอย่างทำตามสเปคหมดนะครับ
อยู่ในรถนะฮะ
หรือหม
เรียกว่าเตรียมเสบียง
ดกับ service level 1นี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับเซตแล้วก็ปรับ rebound ให้กับเจ้าของอีกทีหนึ่ง นะครับ Banna Garage อยู่รังสิตคลอง4นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ซ่อมรถด้วยอะไหล่แท้นะครับ แล้วก็น้ำมันของ Ohlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พามาดูนะครับ โช้คหน้าของ Kawasaki Versys นะครับ โช้คหน้าเดิมเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ ปรับเซตค่า sag นะครับ ของสปริงนะครับ ด้าน compression โช้คจะนุ่มนวลรับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปให้เจ้าของได้ทดสอบกัน